สวัสดีนะครับ พามาพบยายทวดสมบูรณ์นะครับผม ยามเย็นนะครับผม คุณยายก็จะกินหญ้าประมาณนี้นะครับผม คุณยายก็จะกินตีก่อนนะครับผม ค่อยเคี้ยวนะครับผม ค่อยกินนะครับผม คุณยาย shake hand เร็ว ยายส่วนมากก็จะปอกทิ้งมากกว่ากินนะครับผม Shake hand เร็ว ทักทายยามเย็นเร็ว ทักทายยามเย็นนะครับผม คุณยายทวดสมบูรณ์นะครับผม อายุเยอะมากนะครับผม อายุ 97 ปีนะครับผม ปีหน้าก็ 98 แล้วนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผลไม้ยามเย็นยายทวดสมบูรณ์กับน้องคำปิวนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าพามาชมน้องคำปิวนะครับผม คำปิว คำปิวนะครับผม ลูกบุญธรรมของยายทวดสมบูรณ์นะครับผม อีกหนึ่งเชือกนะครับผม ชื่อน้องคำปิวนะครับผม คำปิว สวัสดี สวัสดีสวยเร็ว จับมือเร็ว shake hand เร็ว น้องคำปิวนะครับผม สวัสดียามเย็นนะครับผม ทักทายนะครับผม เอายาให้น้องคำปิวนะครับผม น้องกินเก่งมากๆ นะครับผม แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผลไม้ยามเย็นยายทวดสมบูรณ์กับน้องคำปิวนะครับผม เพื่อไล่หาอาหารนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะผมที่เข้ามารับชมนะผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันกับคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ